วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ งานเกษียณอายุราชการ โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์
ชื่อนางรสุคนชัยบุตร ชื่อเล่นครูแอล ตำแหน่งก็คือครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์ เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ จนปัจจุบันนี้ก็ สามสิบสี่ ปีค่ะ
คุณครูสายใจคงกำจัดนะคะ เข้ารับราชการโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพล ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก่อนที่จะเข้า สอบบรรจุที่นี่นะคะ ก็ได้เรียนโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลมาตั้งแต่อนุบาล จนจบป เจ็ด แล้วก็ไปต่อโรงเรียนอุดมดารุณีนะคะจบจากม หก โรงเรียนอุดมดารุณีก็ไปต่อปคพิบูลสงครามที่พิษณุโลก แล้วก็ไปต่อปริญญาตรีที่มสวนะคะที่พิษณุโลกเช่นเดียวกัน แล้วก็พอโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลเทศบาล เมืองสุโขทัยเปิดรับ สาขา ที่เรียนคือภาษาไทยก็ได้มาสอบบรรจุนะคะที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพล
ชื่อ นายบรรเจิดเจริญฉายนะครับตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษนะครับของโรงเรียนเทศบาล วัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์ นะครับ เอ่อ บรรจุ บรรจุครั้งแรกนี่ ไปบรรจุอยู่ที่ กรุงเทพมหานคร นะครับ ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสามนะครับเอกดนตรีศึกษา ครับ แล้วก็ สอนอยู่ ในกรุงเทพ เอ่อเป็นเวลาประมาณเก้าปีนะครับแล้วก็ ย้าย ตามภรรยามาอยู่ที่ที่ สุโขทัยนะครับโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพล เมื่อปีถ้าจำไม่ผิดก็ ประมาณปีสี่หกนะครับตอนนั้นแต่ภรรยานี่ย้ายย้ายย้ายก่อนมาหนึ่งปี นะครับผมย้ายตามมา จนถึง เวลา นี้แหละครับ ก็ ทำการสอนอยู่ที่วัดไทยชุมพล เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ยี่สิบ กว่าปี
ก็อยู่ มา สามสิบสี่ ปีก็คิดว่าที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองเลยนะคะ อยู่นานสอนนานก็ประทับใจในหลายๆเรื่องในหลายๆด้านนะคะ ในทุกด้านทั้ง ผู้ร่วมงานกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ผู้บริหารทั้งด้านทั้งเทศบาลและทางโรงเรียนนะคะ ผู้บริหารโรงเรียน ท่านรองทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานที่น่ารักทุกคน
จากการเรียนการสอนที่ ครูได้มาเป็นครูที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้น ตอนแรกคุณครูก็สอนระดับประถมบ้างป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก สอนมาทุกระดับชั้น นะคะ ก็ได้เจอได้พบเด็กๆ พอตอน ช่วง อายุ สี่สิบสอง นะคะ คุณครูก็เข้า คือไม่สบายเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ
ส่วนเรื่อง การทำงานที่นี่นะครับพูดถึงความ ประทับใจเพราะฉะนั้น โรงเรียน วัดไทยชุมพลเนี่ยมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะครับของผมเริ่มต้นจากที่นี่ โดยเฉพาะ ครอบครัว นะครับ เราได้จากที่นี่จริงๆนะครับทุกนี้ โรงเรียนวัดไทยคือทุกสิ่งของชีวิต ของครอบครัว นะครับเราเราเราเดินได้เพราะว่าเราได้ทำงานอยู่ที่นี่ นะครับ
ก็มีความรู้สึก ใน ได้ประสบการณ์จากการที่อยู่ โรงเรียนที่นี่ สามสิบสี่ ปีเนี่ยคุ้มค่านะคะ ก็จะ นำไป ใช้ในโอกาสที่ข้างหน้า แล้วก็คิดว่าการนำประสบการณ์ในชีวิตการทำงานนี้ ไปประกอบอาชีพในโอกาสต่อไป ได้ดีมากนะคะ เราได้เพื่อนร่วมงานที่ดีและก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานในหลายๆด้าน จริงๆแล้ว มีอะไรที่จะพูดอีกมากมายนะคะ แต่ วันนี้ก็ตื่นเต้นอย่างที่บอกนะคะ นึกไม่ออกว่า จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ ก็ใน ก็ อยากจะฝากว่า ความ ตั้งใจ ความรับผิดชอบ ในการทำงานก็ เป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็จะคิดว่าความ สิ่งดีๆจะอยู่ในความทรงจำ ตลอดไปนะคะ จะไม่มีวันลืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วช่วงหลังนี้มาสอนมัธยม โดย ท่านผอ ท่านผอสังเวียนสายไหมเป็นคนให้ขึ้นมาสอนระดับชั้นมัธยม นะคะ แล้วตอนแรกที่สอนครั้งแรกเลยเนี่ย ก็จะสอนประมาณว่า โรงเรียนขยายโอกาสมัธยมขยายโอกาสตอนนั้นโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลยังไม่มีมัธยมระดับมัธยม ก็ ขึ้นมาสอนมหนึ่ง หนึ่งห้องแล้วก็ขยายเป็นมสองก็สอนมสองด้วยเป็นมหนึ่งมสอง แล้วพอขยายไปถึงมสามก็มีอย่างละห้องคุณครูก็ได้สอนแล้วก็พบเจอเด็กที่ ก็ธรรมดาของเด็กนะคะที่ดื้อบ้าง ซนบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างตั้งใจเรียนมีความรับผิดชอบอะไร นะคะก็เจอเด็กมาเรื่อยๆบางปีมีน้องฝึกสอน จาก อะไรอะมนเรศวรจาก อุตรดิตถ์นะคะจากกำแพงเพชรมา ครูก็จะสั่งสอนอบรมเขาเหมือนกันเหมือนกับที่เราสั่งสอนนักเรียนก็คือแบบตั้งใจสอน อย่าไปเอาเปรียบเด็ก คือเราไม่อยากรังแกบอกว่าถ้าสอนสอนให้เต็มเวลา ถ้าเด็กจะเกลียดเราอบรมเราทำอะไรให้เขาดีๆเนี่ยถ้าเขาจะเกลียดบ้างรักบ้าง ไม่ต้องสนใจ บางคนอ่ะไม่รู้เพราะเขายังเด็กนะคะว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาก็จะแบบโอ้ยครูขี้บ่นครูนี่ขี้บ่นว่าอะไรจริงอบรมอะไรจริงอะไรเงี้ยไม่ต้องเราไม่ต้องไปไปคิดว่าโอ้ยเด็กต้องรักฉันอะไรอย่างนี้ ครูก็จะบอกเด็กฝึกสอนว่า เขาจะรักหรือเขาจะเกลียดเราทำหน้าที่ครูให้เต็มที่ลูก นะคะเวลาสอนก็ถ้าเด็กมีปัญหาคุยกับเขา พูดกับเขาเขามีปัญหาอะไร ช่วยแก้ปัญหาได้ก็ช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็มาปรึกษากับครูผู้ใหญ่ ที่อยู่ในห้องในห้องพักครูอะไรเนี้ยเด็กเด็กเป็นอย่างนี้เด็กเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปช่วยช่วยกันแก้อะไรที่เราช่วยได้เราก็จะช่วย นะคะ ที่ ทำงานมาก็เจอเด็กอย่างนี้ค่ะ หลายๆปีนะคะจนมา ตอนนี้ครูสอนที่นี่มาสามสิบสามปีแล้วนะคะตั้งแต่สิบหกพฤษภาสามสาม นะคะครูสอนที่นี่มาสามสิบสามปี ครูก็มีสิ่งที่ประทับใจทั้งครูทั้งนักเรียนอย่างครูผู้ ร่วมงานเนี่ยนะคะก็มีน้องๆส่วนมากจะเป็นน้องๆก็จะให้การดูแล ครูจะเรียกแทนตัวเองว่าป้า น้องๆเขาก็จะดูแลป้า อย่างดีเลย มีอะไรหนักนิดเบาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ป้าไม่ต้องทำ เดี๋ยวหนูทำกันเองนะคะ มีอะไรก็มาปรึกษากัน คือประทับใจโรงเรียนนี้ก็คือเด็กๆอะค่ะ ถ้าถ้า เป็นเด็กดีๆ เด็กว่านอนสอนง่าย เขาก็จะมาทักทาย จำหนูได้ไหม หนูช่วยถือของไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่บางทีก็พบเด็กดื้อเราก็อย่างว่าแหละ ต้องคอยดุคอยว่านะคะ เราจริงใจกับเด็กอะนักเรียนน่าจะรู้ บางครั้งวันนี้เขาไม่รู้ แต่เวลาเขาโตขึ้นโตขึ้น เขาก็รู้นะคะ เนี่ยบางทีเราเจอพวกลูกศิษย์ไปทำงานอะไรอะ อย่างเช่นทำงานที่ถ้าครูเรียกกัน ภาษาบ้านๆนะคะ ก็คือ อะไรอะสัปเหร่อหลวง ก็ยังมีมาบรรจุแล้วเขาก็มาหาที่โรงเรียนที่ห้องนะคะ เจ้าอนุพงศ์ แล้วพอเวลาเขาบวช เขาก็มาบอกงาน เราก็ไปบวชเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงไม่มีอะไรมากก็ประทับใจ ก็ผ่านผอ.มาหลายท่านนะคะ ตั้งแต่แล้วบางท่านก็สอนอย่างเช่นผอ.ราศีนี่สอนหนังสือด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี้ ท่านยังไม่ขึ้นเป็นผอ.ก็สอนป ห้า ป หก ป เจ็ด ก็เจอพบเจอครูหลายๆท่านนะคะ ที่สั่งสอนเรามานะคะทำให้เรารู้ให้เรามีวันนี้ ตอนนี้คือเราเป็นครูเราก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็ต้องขอบคุณทั้งเพื่อนร่วมงาน ทั้งผอ.ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การดูแลเรานะคะ เป็นอย่างดี
จำเรียนไทย ร้อยคำ ทำเป็นเพลง ให้ วังเวงสนอจิต คิด ทวิน ขอฝากเสียง ฝากเสียงแทนเสียงพิณ คราใดยิน จงนึกถึง เร งติดใจ เธออยู่ไหน ฝากลมไป ให้ถึงเธอ ประโลมใจ ไว้ เสมอ ไม่ห่างหาย ระเรื่องจิต พิศวาสไม่คลาดคลาย ฝากเสียงไว้ ชื่นแทนกาย แนบใจ เธอ